ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีด้วยนะก็พ่อผม Aizawa Yumi VRC เกม ถุยไม่ใช่ ฮัลโหลก็อยู่ ลืมเปิดไมค์ ฮัลโหลฮัลโหลโอเคก็กลับสวัสดีด้วยนะครับก็พบกับผม Aizawa Yumi VRC MMD นะครับก็ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ Yumi ทัวร์ Content พาเพลิน EP ที่ 2 นะครับก็รายการนี้ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานตั้งแต่หายไปตั้งแต่ช่วงเมื่อ 11 พฤษภาคมปี 2024 นะเอ้ย มันก็ไม่น่านานนะก็พฤษภาหายไปกี่เดือนนะแป๊บนึง4 เดือน หลังจากที่หายไปกัน4 เดือนก็ช่วงนั้นก็ ไม่ค่อยมีตอนนั้นน่ะไม่มีคอนเทนต์ทำเนี่ยก็ สามารถไปดูถ้าใครยังไม่ดูคลิปสั้นก็สามารถไปดูได้ที่ ช่องนี้เลยนะก็คลิปสั้นทำไว้อยู่ก็เป็น EP ที่ 1.5 ก็เป็นคอนเทนต์เล็กๆฮาๆสั้นๆนะก็สำหรับวันนี้ก็จะพาไป วันนี้ก็จะมี พามาทัวร์ เกม หนึ่งที่หรรษาที่อยู่ใน ร้านI Yen นะก็ จะเป็นเกมหนึ่งนั่นก็คือ ทุกคนน่าจะรู้จักเกมระเบิดใช่ไหมก็ นั่นแหละถ้าเกิดใครกดผิด ครั้งหนึ่งแม้แต่ครั้งเดียวอ่ะก็ คนนั้นอ่ะแพ้แล้วก็ซึ่งในกฎของร้านในร้านอ่ะมันจริงๆปกติมันจะไม่มีบทลงโทษใช่ไหมเล่นเอาสนุกสนุกฮ่าๆแต่ในร้านอ่ะเพิ่มเติมนั่นก็คือพนักงานอยู่ดีก็หาเรื่องมาท้าทายเฉยเลยว่าเอา quest มาให้เราทำเฉยเลยถ้าเกิด เราแพ้ปุ๊บเท่ากับเราต้องทำ quest หนึ่ง quest ที่พนักงานเตรียมให้อันนี้ถือว่าเป็น คอนเทนต์ที่ดีนะก็ถือว่าสนุกแล้วก็ รอบเนี้ยคืออันเนี้ยเล่นรอบเดียวเพราะว่า ร้านมันจะปิดแล้วไม่ใช่อะไรแล้วก็ อันต่อไปก็อันที่จะทัวร์ต่อไปนั่นก็คือคอน เทนต์อันต่อไปก็คือ เป็น quest หรรษาซึ่ง quest แต่ละคนอ่ะจะทำแยกกันไป อีกคนนึงทำ quest นี้อีกคนนึงทำ quest นู้น quest นั้นอะไรเป็นอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ก็ตามนั้นไหนนะ ก็ถ้า อยากจะไปชมแล้วก็ ไปชมกันเลยได้เลย let's go
เดี๋ยวผมอยู่คนสุดท้ายก็ได้อยู่ข้าง
เอาวนขวาวนขวามิสเตอร์ฟ็อกต่อเอาวนขวาวนขวา
อ่าโอเค
เอฟ
บูม
บู
อ่า
อ่า <laughs> เฮ้ยบูม อ๋อ
ไปกดลืมภาพตัดโอเคไม่เป็นไรไปต่อเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรียบร้อย เปิด ไป
แตกมา
อะไรวะน่ะ
ขอเองแ
แต่เริ่มต้น
โอ
ต่กูสุ่มให้
ไปอย่างรวดเร็ว
เลย
เล่านิทานโดย
ก็
รอดีทาน
มี ต้องสู้กับคุณ
โอ้ยแล้วใครล่ะ
โอ้ แล้วใคร แล้วใครเป็นตัวร้ายก่อน
ใครใครก็ได้คุณแบบว่าเนี่ยนะคุณเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวคุณเดินเดี๋ยวคุณเดินไปกับพวกเราใช่ไหมทุกคนเลยแล้วก็คุณเห็นใคร
เออ
คนแรกปุ๊บคุณก็แบบว่ายืนเล่าให้พวกผมฟังอะไรเงี้ยแบบเออผมมีนิทานมาเล่าให้ฟังแล้วคนก็เล่าเลย คุณก็เอาชื่อคนนั้นไปเป็นนิทานเลย
อ่า
ไม่เราผมคิด
คุณเตรียมมาเลยว่าคุณจะสู้กับใครยังไงแต่ว่าพวกคุณเดินไปกับพวกผมปุ๊บเจอชื่อใครแบบที่เป็นพนักงานคนแรกคุณก็ เล่าตรงนั้นเลยคุณ
ได้เลย ได้เลย
ยืนเล่าให้เขาได้ยินตรงนั้นเลย
ไป ไปพ่อเดินเดินเดินไปหาพนักงานกัน
ก็มาผมได้นิทานแล้ว
โอเค
ผมเจอละ
ว่าไงคุณว่าไง
เจอละอีกแล้วหรือ
ผมมีนิทานมาเล่าให้ฟังแล้ว เมื่ออดีตชาติอ่ะมันมี บุคคลคนหนึ่งเนี่ยชื่อซีเหมียวใช่ไหม เขาเป็นแบบว่าเออเป็นตัวร้ายใน
สวัสดีครับ
มหาจักรวาลแห่งหนึ่งซึ่ง เออ ซึ่ง จักรวาลนั้นอ่ะเคยล่มสลายไปแล้วรอบนึง แล้วก็คุณซีเหมียวอ่ะเป็น จะมองกันนี้ คือคุณซีเหมียวก็เออเป็นสุดยอดจอมมาร
อาชีพด้วย
ระดับพระเจ้า แต่ก็ว่าเกิดกำเนิด
ไม่มันเป็นไฟแดง
เจอต้นเฟื่องฟ้าจะชอบเรียกต้นสะกด
เอ่อ กำเนิด แป๊บนึงนะคิดไม่ออกละ
อ้าว
กำเนิดเด็กคนหนึ่งขึ้นมาเว้ยตัว ที่ ชื่อว่าเฟิร์สนะครับ เด็กคนเนี้ย ต้อง เด็กคนเนี้ยเกิดมาจากลูกของ สู้กับ ใครสักคนหนึ่งที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อ
quest อย่างยาก
ส่งมาให้พรุ่งนี้ แน่นอน
แล้วทีเนี้ยเด็กคนนั้นเกิดมาก็
พรุ่งนี้ส่งโปรเจกต์แล้วน่าจะว่าง
ถูกทรมานด้วยการฝึกอัน เล้าฉานและ โหด
ด้วยเหรอขณะที่เด็กมกรุงเทพ
ฝึกทรมานด้วยการฝึกไง แล้วทีเนี้ย เขาก็ฝึกไปฝึกมาจนได้ไปล่วงรู้ความลับบางอย่างที่ทำให้ตัวเองเป็น เนี่ยเป็น อมตะเว้ยแล้วคือ
ในห้องผม
อ้าวเน็ตนอนเน็ตออกมาแล้วมา
อันนี้ไม่ได้โม้นะแต่ มีเจนี่คนเดียวที่เล่นเป็น
ผมลืมไปแล้วโอ้ยเน็ตโต เอาเน็ต
อาจารย์ยังไม่มา
มึง
เอาจัด
กับเพื่อน เดี๋ยวนี้เพื่อนกันแต่กระจาย
ผมคิดไม่ออก
โสดอีกอยู่เลย
โอ้ no
โดนเพื่อนทิ้ง
เอางี้เนี่ยคุณข้ามไปตรงที่คุณสู้กับตัวร้ายเลยดีกว่า
อ๋อเน็ต
มันเป็นยังไงคุณ
ได้
แต่ว่าการต่อสู้ดำเนินยาวไป7 วัน 7 คืนหรือว่ายังไงคุณ
ฉากเป็นฉากคุณสังหารสีเหมียวยังไงหรือสีเหมียวสังหารคุณยังไงจะปวดมากแค่ไหนและโดนอะไร
โอ้โนตัวระเบิด
หายไปเลย
โอ้โน
ผมตอบ
ผมว่า ผมมี
ไปพระหูจักรวาลแล้วคุณความลับ
ผมมีวิธีแล้วผมมีวิธีแล้วคุณผมมีวิธีแล้ว เพราะว่า เราไปเล่นระเบิดอ่ะ มันช้าเกินไปตอนนี้ร้านใกล้ปิดแล้วเราต้องทำรอบ เราแลกกันเลยสุ่มกันคนละข้อไปเลยหมุนให้รอบวงคนละข้อ
ต้องละลายเป็นชุดเขาไปจ้า
ไปเลย นั้น เจ้าที่เขารวบรวมผู้คนไปได้ไม่สามารถต่อกรกับพลังอำนาจของสีเหมียวที่ครองจักรวาลนะได้ เฟิร์สคุง ได้ระเบิดความโกรธทั้งหมดที่พวกของเขาได้ตายไปจากฝีมือของสีเหมียวและใช้ท่า
คุณไอเม่ด้วยคุณกันนี่
อัคคี เลยระเบิดความโกรธทั้งหมดที่พวกของเขาได้ตายไปจากฝีมือของสีเหมียวและ
ขามันสั่น เราไปเล่นระเบิดอะ ที่เป็นพนักงานคนแรกคุณก็ ไป ขามันสั้น เราไปเล่นระเบิดอะ ที่
ที่น่าภูมิใจสีเหมียวนั้นไม่เป็นอะไรเลย สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงแค่เฟิร์สคุงที่แหลกและมอดดับลง ตายอย่างเจ็บแค้น และจักรวาลก็ยังเป็นของสีเหมียวเหมือนเดิม
สู่กลายเป็น
ทางมิตรภาพไม่สามารถชนะโอ้ย โอ้ย
ทำไมมันจะมีอะไรสิ้นเดือนมันจะมีอะไร
กูอยากให้มึงเห็นเอากูอยากให้มึงเห็น
ไปชิม
ตอน2 ทุ่ม
มาเล่นกันมาเล่นกันมา
เราจะให้เป็นวันพิเศษเลย
แล้วมันจะจบยังไงต่อ
วันที่29
จุดจบก็คือ เฟิร์สคุงและพวกพ้องถูกคุณซีเหมียวฆ่าตายหมดแล้วก็ไม่มีใครต่อกรคุณซีเหมียวได้อีกตลอดไป
โอเค
เศร้ามากเลยมันเป็นนิทานที่เศร้ามากเลยปกตินิทานมันต้อง happy end ไม่ใช่เหรอคุณ
อันนี้ bad end อันนี้
ฉันมีพลังมากกว่านี้แล้วก็
ย้อนเวลา
Something wrong Mr. Fox ยูมิชังคงไม่ตายอย่างนี้
มาเรามาแลกกันคนละหมัดเนี่ยคุณ
เวลาพวกเราโดนลงโทษทีไรกับเพลงพวกนี้เนี่ยซีเหมียวโดนทุกรอบ
ใครสุ่มก่อนดีฮะ อันนี้เอาของใครก่อนดี
ซีเหมียวสุ่มก่อน
ใครจะเป็นตัวเปิด
พนักงานเราจะชิมพิเศษ
ซีเหมียวสุ่มก่อนโอเค แต่ถ้าคุณสุ่มแล้วคุณเดี๋ยวนะพนักงานทำ quest ได้ไหม คุณลุงมีฮะพนักงานเล่น quest ได้ไหมเอ่ย
ใช่เวลาลูกค้าเห็นเราสบาย
โอ้ยได้โอเคฮะ
เราไม่เข้าให้
โอ้โอ้
X do it do it
ยาวสุดหรือยัง
แล้วนิ้วนนทกใช้ไม่ได้ผมใช้ให้มา เฮ้ยไม่ครับไม่ใช่ iPad พังครับ iPad พังครับจบ
ให้สัมภาษณ์ถ้าคุณถูกเลือกเป็นนางงามจักรวาล คุณอยากทำอะไรเพื่อสังคม คุณอยากทำอะไรเพื่อสังคมครับคุณถ้าคุณได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลคุณซีเหมียว
ทำไมถ้ามันเข้าตาเราที่มัน
มีไมค์ไหมเอ่ย เอ้ย
อ๋อ
รายการที่คุณเป็นแมวนี่สังคมจะได้อะไรจากคุณบ้างครับ
ได้แมวเพิ่มหนึ่งตัว
แล้วทำไมสังคมต้องได้อะไรอ่ะ
มันเป็น quest
ไอหมอนี่
เออ อ๋อ ถ้าเป็นแมวโลกจะได้ความน่ารักเพิ่มขึ้น เชื่อผม ทีเนี่ย
คนจะตกเป็นทาสแต่มีคนรับใช้โอ้คือสังคมจะได้รับการตกเป็นทาส
จอมมาร
ทาสไปเพื่อที่จะกลับมาเป็นทาสแมว
จักรวาล
โอ้สุดยอด
เอาละ
นี่
ครอบครองจักรวาลมาแล้ว
ชาติมาเกิด
เรื่องเริ่มต้น
จักรวาลนี้เขาก็ยังมาเป็น จอมมารอยู่ที่นี่บ้านะ
เขาจะมายึดครองจักรวาลอีกแล้วด้วยการเป็นแมว
ขอบคุณมาก เอาละนะฮะ ต่อไปใครจะเป็นผู้รับDeath Note หน้าต่อไป
ใครผมกด back ผมกด back ผมกด back ไม่ได้
ใครอยากรับ Death Note หน้าต่อไปให้ยกมือขึ้นหรือส่งเสียงหน่อยเร็ว
โอ้ได้เหรอ
เอางี้ดีกว่าคุณให้คุณซีเหมียวจิ้มดีกว่าว่าใครจะเป็นคนรับคนต่อไป
มันล้าวเฉยๆอ่ะมันล้าวแล้วมันแตกก็เลยติดเกา เติมเข้าไป
แล้วก็หมุนตัวเลยนะ
เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
แล้วโอเคสีหมอสองคือต่อสายไข่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณลามิน
และ Death Note ของผมก็คือ
โอ้ยชิ
อะไรวะน่ะ
โอ้ too easy man
เอาไอติมแห้งมาแกล้ง เล่นเป็น
อ๋อถ้ายังไม่โหลด
Beat Saber มันจะกดได้
เดี๋ยวผมกดให้ผมกดให้
ไปไหนแล้วอ่ะ
กดผิดคนกดผิดกดผิด
อะไรอ่ะ ลูกหัวคนโดนลูกฮะอะไรคือลูกหัวคน โดนลูกหัว
คือคุณจะไปลูบหัวคนหรือคุณจะโดนลูบหัวจากใครก็ได้3 ครั้ง
หัวนะ
คุณไปหา3คนบอกว่าลูบหัวผมหน่อยครับให้ได้ลูบหัว3ที
คนแรกเลยนี่ไงใส่ VR มาแล้ว เงี้ย มาไหนมาที่อะไร ขอให้ลูกหัว โอ้โหนี่มันลูกหัว
แต่ข้างหน้ามันจะเพิ่มเป็น5เพลงจะได้ทานกันทุกคน
ลูกหัวนาย
คุณซีเหมียว
เหมียวไม่ยอม เหมียวไม่ยอม
เอ้ยคนนี่คือคนเดียวเนี่ยนี่คือคนเดียวเนี่ย
คนเดียวคนแรกเขายังไม่ลูบเลยนะ
คืองั้นคุณต้องเปลี่ยนเป้าหมายแล้วคุณต้องเปลี่ยนคน
ไปล้างศพสิ
เป็นเป้าเป็นเป้า
คนแรกก็ไม่เอาแล้วนี่ไง
VR เยอะขึ้น
คุณจิก้าดูเมื่อยมากเลยนะครับ
ไม่สิ
เดี๋ยวละ
ใช่
ก็เล่นเต็มไป3เพลง
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายใช่
ใช่
คืนนี้นอนตัวช้ำ
ไม่ได้ warm up ด้วยนะ
ใช่ไม่ได้ warm นี่แหละสำคัญเลย
หัวไหนเนี่ย
พอเราเปลี่ยน รูป รูป รูปครับ รูป
ศิลามาใส่เอวแข่งกันไหม
เงี้ยวเงี้ยว จ้า โอ้โอ้
ปฏิกา
หนึ่งคนแล้ว
ผมกำลังติดตาม
กูเชี่ยขากูหักเลยสัตว์ ขากูหักเลยเหี้ย
ได้คนเดียว เดี๋ยวคุณ
เกิดอะไรขึ้น
เนี่ยยูซีของที่จะไปหา
เดี๋ยวเข้าเลยสองคนคุณ
ยูซีโอพอร์
ไม่น่าเลย
เดียวโอน
ใครลงโทษคุณเนี่ย ใครทำบาปลูกมา
เก
ใครทำบาปลูก
คนที่สองนี่ไง
เป็นรวม
เฟสโดนลูกหัวสามคนคนที่สองเรียบร้อย
เหมือนฟิว
เงี้ยว
นี่จ้าฉันคือขยะ
เงี้ยว
เมียว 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 เมียว
โอเค fail fail รุนแรง
นี่ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เมียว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 
แล้วอะไรที่ตรงข้ามกัน
แล้วหัวให้ง่าย โอเค fail fail อีกรอบหนึ่ง
ยังไม่จบอีกนะพี่จำได้ไหม
นี่ผมแปะให้เลย
เขากำลังกินลูกคุณเลยคุณพี่กลับมาก่อน
เอาเหรอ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 
เห็นเงาหัวข้างเลยมาแต่ทีคอหักตลอดเลย
สงสัยมานานแล้วต้อง
เอาคนนี้ไหวไหมอ่ะ
โอ้เดม แล้ว
แกเปิดคนอาจารย์เลย
ได้เลย
แล้วครับแล้วก็นี่คือ quest แต่คนเปลี่ยนได้แค่คนมีสิทธิ์เปลี่ยนได้แค่ทีเดียวนะครับ
โอเคเลย
พี่เคยไปที่บ้านที่มันเป็น
นี่
พิมพ์ทักทายใน
พิมพ์ทักทายในแชท Discord I Yen ฮะ
I Yen ได้เลย
แล้วครับแล้วก็นี่คือ quest ของคุณเฟิร์สคุงฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิ
บอกรัก
เดี๋ยวดิ
ป้า
นี่คือ quest ของคุณเฟิร์ส
ป้าคุณอิรุมิอยู่ไหน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ตามหาคุณอิรุมิซะ
อุ้ย
แล้วก็
ตรงๆเลยว่า
สู้สู้
โอ้ย
ของเด็กน้อย
บอกแล้ว เฮ้ยนี่ไงดูไม่ได้
เฮ้ย
นี่ไง
คุณ
อ๋อนี่ไง ใช่เมื่อกี้มัน
ดูมิ
เบอร์
มันให้คนอื่นไปด้วยหรอ
ไม่กด
อีกคนนึงเขาใส่เหมือนกันเราก็จะแบ่งคนอื่น
ครับถืออะไรมา
คนอื่นก็ดึงได้
กำลังเล่น quest กันอยู่เลยฮะ
เฮ้ยบอกมา
ดึงจากมือเลย
น้อย
ดึงมา
ครับอวตาร
คุณเฟิร์สเอาเลยครับคุณเฟิร์ส
มือตัวเองแข็งอย่างยาว
มีความในใจอยากจะบอกกับคุณอิรุมิใช่ไหม
คุณอิรุมิครับ
ออกไหม
ผมชอบผมรักคุณนะครับ
ไม่โดนมือ
มือยาว ยาวไปหน่อย
มืออยู่ตรงนี้มืออยู่ตรงนี้ นี่เอาออกมาให้จับ
เดี๋ยวผมทำแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
ได้เลยนี่ไงติดแล้วติดแล้ว
แอปเปิลคุณแอปเปิล อ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้นะฮะแต่ว่าถ้าคุณมีสิทธิ์เปลี่ยนได้แค่ทีเดียวนะฮะ ท่องกอไก่ถึงฮอนคูคุณจะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับทำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้ครับ
โอเคเปลี่ยนนะคุณ
ครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
เขย่า CMC ของวันนี้แล้วเอามาอ่านให้ทุกคนฟัง
สุขภาพจะดีขึ้น
ไม่
สร้างกล้ามเนื้อ และปรับสมดุลให้กับร่างกายเช่นโยคะหรือการออกกำลังกายเบา
ๆเจอกัน
เป็นคน
เป็นจริงกดเลยกดเอง
เราเต้นเหมือนไง
โอ้โห
ยังจำได้อยู่
พี่
ยังจำได้อยู่
ป้าไม่รู้ลงป้าอยู่ลงเคาน์เตอร์ไปจำไม่ได้ไม่รู้ไปกันไปไหน
จีบคน
นี่เลยเด็กคนทีเลยคนทีเลย ทำไมล่ะครับ
ๆออกสวัสดีครับสุดหล่อ
จำท่าเต้นได้
อยากได้ไอติมสักแท่งเลย
ไม่น่าเลยการขอไอติมเองมันต้องดีขนาดนี้เลย
รสไอติมรสไหนผมก็อยากกินเลย
ที่
ผมอยากจะกินไอติมของคุณเนี่ยได้ไหม
ไปละไปละเดี๋ยวไปก่อนโอเคครับพี่เจอกันที่ผม
โอ้ย
ที่อยู่ที่ปากนี่ดึงได้ไหม
ลูกค้า เดี๋ยวเป็นลูกค้าผมขอสักคลิปหนึ่งนะ
ครับ
พรุ่งนี้นะคนพรุ่งนี้พรุ่งนี้เชิญพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
ผ่านไหม
มีใครอยากตายอีกไหมครับมีใครอยากเล่นอีกไหม
เข้าร้านนี้ครั้งแรก
มาแล้วไหม
โอ้โห
ต้อนรับค่ะคุณฟอกหล่อบล็อกไหนอ่ะ
มีใครอยากดูอีกไหมเอ่ย
ดูคนแล้วน่ากลัวมาก
ก็ยินดีต้อนรับนะคะ
มีใครอยากทำภารกิจนี้ไหมฮะ ต้องมีคนรับภารกิจนี้นะถ้าไม่มีคนรับภารกิจนี้เราจะไม่เปลี่ยน quest